สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเว็บ Nooker Zone นะคะ เราก็จะมาสุ่ม ไอ ดี หมัดงบ สี่สิบเก้า บาทมาดูกันนะคะ ว่าจะได้หมัดอะไร อ่า ได้หมัดอัพเวลนะคะทุกคน เข้ามาแล้วมีหมัดจริงๆด้วยนะคะ โคตรคุ้มอ่ะ เว็บแจก ไอ ดี ทุกวันนะคะ สุ่มตอนปล่อยจะได้เลย และมีบริการเติมเพชรใช้เพียง ยู ไอ ดี เท่านั้น มีรหัส Free Fire ขายด้วยนะคะ ราคาถูกมากเลย เพจร้านมีแจกโค้ดสุ่มรหัสฟรีด้วย เข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ NAMNAMSHI นะคะ วันนี้ก็จะมีกิจกรรม Free Fire เข้ามาใหม่นะคะ นั่นก็คือลดสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะทุกคน แล้วก็จะมีชุดเข้ามาใหม่สองชุดเป็นชายหญิงนะคะ แล้วก็ชุดเก่าๆอื่นๆอีกเนาะ ซึ่งชุดที่เข้ามาใหม่นะคะ นั่นก็คือชุดบิลลี่และแบร์นั่นเองนะคะ อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะคะทุกคน ซึ่งเป็นชุดที่น่ารักมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคน ถ้าพร้อมแล้วเราไปสุ่มส่วนลดกันเลยค่ะ เราก็เข้ามาอยู่หน้าร้านค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มันมีให้กดรับสิทธิพิเศษตรงนี้นะคะทุกคน โอเค มาลุ้นนะคะทุกคนว่าเราจะได้ส่วนลดกี่เปอร์เซ็นต์ กดไปเลยค่ะทุกคน ปึ้ง อือหือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะคะ แต่คนอื่นเขาได้ แปดสิบ บวกๆขึ้นเลยอะ เข้ามาที่หน้าร้านค้าแล้วก็จะมีของประมาณนี้นะคะทุกคน ทุกคนมีแบบนี้เหมือนกันหรือเปล่า อืม อันนี้ก็ไม่ทราบนะคะว่ายังไงเนาะ โอเค ของก็จะประมาณนี้นะคะ อืม มีท่าทางด้วยนะคะเนี่ย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าถัดไปกันดีกว่าเนาะ นี่นะคะ อีกหน้าหนึ่งนะคะ ก็จะมีชุดของผู้หญิงนะคะทุกคน อ่า อุ๊ย ชุดนี้ ชุดนักแข่งนะคะ แล้วก็อีกชุดนี้นะคะ คือชุดที่เราตามหานะคะ ชุดนี้คือเราอยากได้มานานมาก เพราะฉะนั้นเราจะต้องจัดนะคะทุกคน โอเค มีท่าทางนะคะ อ่า อุ๊ย เรายังไม่มีท่าสักท่าในนี้เลยทุกคน แต่ไม่เป็นไรนะคะ <laughs> อุ๊ย กระเป๋าแมวน่ารักมาก แล้วก็มีของประมาณนี้นะคะทุกคน โอเค เราไปเติมเงินเอาชุดกันเลยดีกว่านะคะ มาแล้วค่ะทุกคน อื้อหือ ชุดสวยมากเลยนะคะเนี่ย แต่ว่าส่วนใหญ่เขาน่าจะใส่กางเกงกันเนาะ โอเค เราก็จะทำการกดซื้อไปเลยนะคะ และเราก็ได้ชุดนี้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะกดสวมใส่กางเกงไปเลยเนาะ ไหนขอลองออกมาดูซิ อุ๊ย ชุดสวยใช้ได้เลยนะคะเนี่ย แต่ว่ามันจะเข้ากับทรงผมทรงไหนอะทุกคน หัวจิ้งจอกปะ เออ น่าจะเข้านะคะ อุ๊ย ผ้าปิดปากก็น่ารักนะคะ แต่ว่าใส่แว่นดีกว่า นี่เป็นไงคะทุกคน สวยไหม โอเค เดี๋ยวเราลองไปดูในร้านค้าดีกว่านะคะ ว่ามีอะไรให้ซื้ออีกบ้างเนาะ ตอนนี้เพชรเรามีอยู่ สามร้อยสามสิบสอง เพชรนะคะ ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรได้บ้าง ซื้อโทเค็น อีโว กลางไว้ดีไหมทุกคน อืมมันคุ้มมากเลย จริงๆก็อยากซื้อหมดเลยนะคะ แต่ว่าเราไม่ค่อยมีปืนอัพให้อัพนะคะ งั้นเดี๋ยวจะซื้อโทเค็น อีโว กลางสักประมาณ เจ็ดสิบห้ากล่องแล้วกันเนาะทุกคน ครึ่งหนึ่งของ หนึ่งร้อยห้าสิบ พอดี เดี๋ยวจะซื้อไว้นะคะ ใครชวนมาเนี่ย โอเคค่ะทุกคน กดซื้อกันเลยดีกว่าเนาะ นี่ โอเค สำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็จบกันไปเพียงเท่านี้นะคะ ของเพื่อนๆลดกันกี่เปอร์เซ็นต์ก็เมนพูดคุยกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็บ๊ายบายค่ะ